โอเคครับผมขยักกับสวัสดีค่ะที่ทุกท่านอยู่กับช่อง เอ็น อาร์ วาย กันที่ For Speed Unbound ไอ้แผ่นใหม่มาแล้วนี่หว่า ไทยคอมปอเช่นั่นเอง อี เอ Joy อ่ะสำหรับใครที่จอย อี เอ Play จะได้คูณทัสฟรี เหลือล็อกคูณทัสนี่แหละ แล้วก็จะมีรถคันอื่นๆ อย่างเช่นแบบ Ferrari อ่ะ อาร์ สาม สี่ Elite Custom Nissan Ferrari Z เอ็ม สาม Legend อ๋อใช่มัน อ่าปอร์เช่อ่า patch ใหม่มาแล้ว ซึ่งวันนี้เราน่าจะได้หยิบคันนี้มาแต่งแล้วแหละ เพราะ patch ใหม่มาพอดีเลย มาวันนี้เลย อ่า volume สี่นั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวผมก็ไปซุปลิสออนไลน์นี่แหละ อ่า Custom Drift อ่า Need for Speed Los Porsche Taycan อ่า ใช่ Taycan Turbo S สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ Legendary Custom Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S ซึ่งคันนี้ยังไม่ได้แต่งด้วย เออ เหมาะเจาะมาก ถึงเลเวลของ Speed Pass เลเวลห้าสิบ อ่า New Volume สี่ อันนี้ อ่า New Zone ใหม่ช่างมัน ส่วนอันนี้ก็ นั่นเองนะฮะ ชุดแต่งที่สามารถซื้อได้ กูไม่มีตังค์ กูไม่มีตังค์ไหนดูซิว่าเท่าไหร่วะ อ่าทำไม volume สามวะ อ่า โอ้มึงไม่ลดราคาเนี่ยเหรอ มีปอร์เช่ มีนี่ เลิกคุย แม่งเลิกคุยเลย เลิกคุยเลย เลิกคุยเลยนะ กูไม่ไหวจริง อ่า นี่มาแล้วนี่ว่า เดี๋ยวคอยละกัน เราจะมาจากการไอเรื่องการแต่งรถ คันใหม่กันดีกว่า Porsche Taycan Turbo S ดูซิว่าคันนี้นี่จะมีลูกเล่นอะไรซ่อนหรือเปล่า แต่มันแน่ๆเป็นรถไฟฟ้า ซึ่งรถไฟฟ้า คันนี้น่าจะเป็นคันแรกเลยปะ ใช่ไหมมันจะเป็นคันแรกใน Need for Speed เลย ไม่นับ No Limit นะไอ้ No Limit แม่งมีหลายคันละ แต่ผมถ้าจะไม่ผิด Taycan นี่ก็ แต่งหาอะไรไม่ได้เลย ใช่ แต่งแต่งอะไรไม่ได้เลยในใน No Limit แต่ผมไม่ได้เล่นนะ ผมอาศัยดูคลิปเอา เพราะว่า ให้กูรู้ว่าจะจากอะไรสักทีเถอะ วันนั้นจาก No Limit เนี่ยไอ้เชี่ยไม่มีขีดจำกัดกูจะบ้าตายเราเล่นอ่ะแบบอ้าเฮ้ย เออว่ะ ได้ McLaren เอฟ วัน ฟรีนี่ว่ะ เออ ใช่ เป็นอะไรนะ heat นี่ ถ้าเรามี heat เราจะได้ฟรี โอ้ ใช่เปล่าไหนดูสิ ไหนว่า เจดู เจวีวะเก เชี่ยแจกฟรี โอเคนะทุกคนก็ นั่นแหละฮะ รถแจกฟรี มีขายไหม มีขายด้วยเชี่ยขายล้านหนึ่งเลยเหรอ เชี่ยเดือด เอ้ยแสดงว่าในออนไลน์ก็น่าจะได้เหมือนกัน โอเคช่างมัน วันนี้เราจะมารีวิวรถ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าพอรถ patch ใหม่ความเป็นจริงที่เราจะแต่งคือเราจะได้แต่ง Mustang เนาะ เราต้องขออนุญาตไว้เป็น part หน้าจ้าเพราะ part นี้รถใหม่มาแล้วยังไงล่ะ อยู่ไหนวะ เอ้ยอยู่ไหนวะ เอ่ออ่าไอไอไอจอยเรือสิวะ คันนั้นก็คือ Porsche Taycan อยู่ไหนอยู่ไหนวะ ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว อยู่ไหนวะ อ่าไม่ทราบว่ามันไปอยู่ไหนวะฮัลโหล มันล็อกเหรอ ไอ้เหี้ยมันล็อกอ่า เอ้ยมาดิ Finish the Porsche Alice Players Free Time Minute ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะไปเล่นอ๋อ เอาเป็นว่า part หน้าละกัน <laughs> มึง part หน้าเลย ไม่เงยอะไรวะ ไม่เงย part นี้เรากลับไปแต่ง Mustang ก็ได้ <laughs> โอ้ยกูจะไปทำออนไลน์ก่อนเนี่ยอืม เดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปทำแล้วกันว่าแต่เอ้ยเดี๋ยวนะคืนนี้มันพฤหัสด้วยนี่หว่า เออคือที่ผมอ่านมาพฤหัสด้วย ก็เลยว่าเออ เหี้ยแล้วไงเกย โอ้ยชีวิต เราจะมาแต่ง Mustang คันนี้กันดีกว่ามาเราเราเนาะ ไม่เอ้ยเราไม่ได้นอกเรื่องหรอก เราจะวางแผนแล้วแต่ <laughs> ถูกสกัดดาวรุ่ง นั้นเอาไปว่า ถ้า เออว่ะเชี่ยมันก็น่าสนใจนะถ้าสมมติแบบ ไอเนี่ย เอามาใช้งานเลยอ่ะ จริงๆก็อยากเอา McLaren เอฟ วัน มามาแบบให้ดูเลยว่าเออสมรรถนะเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ ในในในฮีทอ่ะ ไอรถคันดังกล่าวอ่ะมันเป็น part มัน ต้องต้องเสียตังค์ซื้อด้วยถ้าจำไม่ผิดเท่าไหร่นะสองสามร้อยกว่าบาทนี่แหละ แล้วก็ต้องทำ quest ต่ออีกเพื่อ unlock body kit ของมันที่ที่เป็นแบบไม่แก้เด้เลยแต่อยู่ดีนี้แม่งแจกฟรีทั้งนั้นก็เลยเออโอเค ให้อภัยให้อภัย เพราะว่าดิเพราะว่ารถ patch ใหม่คือมึงแบบ เจ็ดแม่ เจ็ดแม่เลยอ่ะคือแบบแพงอ่ะ อย่างไอ้ Legendary Part ของไอ้ Lotus Elite อ่ะไอ้เหี้ยมึงก็โหดร้ายจังวะเออ โคตรโหดร้ายเลยแบบมึงเอาอย่างงี้เลยเหรอโคตรสามสองร้อยสามร้อยเลยคือแบบ โหดร้ายจังวะ แม่งเอ้ยเจ็บปวดรวดร้าว ไหนจะไอ้นี่อีก อะไรวะ ชุด ชุดแต่งของรถคันอื่นๆอีกหรือ part อย่างอื่นอีกคือแบบ เย่ เย่ เย่มากๆเออแบบ อะไรอ่ะคนเราทำกันอย่างนี้เลยเหรอวะ ชีวิตน่าเศร้า มีแค่สองชุดอ่ะตัวนี้ ที ดี อาร์ ที อาร์ กับ Speed Hunt คันนี้นี่ โหลดเตียก่อน อย่างนี้แล้วกัน ไป ให้มันเตี้ยพอดีเย็ด ถอดกระชนเงี้ยเหรอ แล้วมันต่างกันตรงไหนวะ อันนี้แล้วกันน่าจะน่าจะเป็นฟูลคาร์บอน มั้ง กิล จัดไป ถ้ามีถอดโลโก้น่าจะดูกว่านี้คิดว่า กระโปรงเหรอ อืมกระโปรงยังไงต้อง อาร์ ที อาร์ ว่ะสวย Windows ช่างมันจะค่อยยุ่ง อ่าไฟไม่มีอะไร นี่ก็จับไป ไอ้ลิ้นเอาไม่ใช่ลิ้นดิกิว อันนี้ละกันคาร์บอน จับไป อ่าต่อไปนี่อะไรดีวะ อ๋อบังคับ บังคับต้อง อาร์ ที อาร์ แล้วแหละทางนั้นอ่ะโอเค อ่ากระจก กระจกไม่เอากระจกเดิม อ่าอันนี้ก็ อาร์ ที อาร์ นั่นแหละปะเอ๊ะมันมีขึ้นในนิวนิวสักอย่างอ๋อ เอ้ยเดี๋ยวค่อยแล้วกันล้อแม็กอะเว้ย รอรอนี่คือแบบว่าเออกูรู้เลยว่าจะมาแบบไหน รอ รอกิ๋ว ไฟดำ ตัดไป สปอร์เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย โอ้โหมึงไม่มีให้กูเลือกหน่อยเหรอ มึงไม่มีให้กูเลือกหน่อยเหรอโอเคกูเอา โอเคกูเอาแม่งเลย ได้อุ้ยเชียเดี๋ยวนะ diffuser มึงก็ มาเริ่มฮะ ฮะ ไม่มีอะไรเลยนะ เอ่อ เนี่ยกัน ผมไม่รู้ว่า อาร์ ที อาร์ มันมันเป็น เอช ดี อย่างนะ เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่ากันชน นี่แหละวะ เอามาทะเบียน มีบัตรทะเบียนใหม่ด้วยนี่ เออ แล้ว อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห มึงไม่ต้องเล่นขนาดนี้ก็ได้แหม มีป้ายแบบไอ้นี่ไหมโอ้ไม่มีวะ น่าจะต้องอ่านล็อกตอนที่ไปเล่นออนไลน์นั่นแหละ ซึ่งผมก็ไม่ได้อ่านล็อกตอนเล่นออนไลน์อ่ะ เพราะเล่นออนไลน์เล่นคนเดียว เพราะว่าเล่นอาศัยแบบนั่งนั่งปั๊มแต้มอะไรอย่างเงี้ย ปั๊มแต้มแล้วก็แบบเอาไปแข่งออนไลน์ แข่งออนไลน์นี่แข่งหลายอย่างอยู่นะ แข่งแบบ ทำแต้ม challenge เอออะไรเออคือแบบก็เยอะดี สุขสันต์ชีวิตดี ก็จริงนะ สปีดไฮมีสปอยเลอร์อย่างนี้ด้วยเหรอวะ ถามจริง อ่าได้แยกกัน มา แต่งแบบเวอร์ชั่นโหดสลัดหน่อยๆ อ่า ลายกูว่าแล้ว กูว่าแล้วลายนี้ต้องมา payback นะ แต่ถามว่าชอบไหม ใช่ชอบ มัน มันเรียบง่ายแต่ได้ใจ อุ้ย อันนี้ก็คล้ายๆกันนะจะว่าไป แต่ แต่นี่แหละ ไม่ต้องแต่นี้แหละ โดนครับ โดนอันนี้ ถูกจริต ถูกจริต อ่า จะกระชนหลังไหมนี่นะ กูใส่ก็ได้ กูใส่ก็ได้ แม่งเอ้ย กูเรื่องอันนี้ใหม่ด้วย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค ก็ว่าอยู่ จัดไป กลับมาที่ควรจะเป็น หลายๆคนมาคงคิดว่า เออ กลับมาสิ่งที่ควรจะเป็นสักที เออ เฮ้อ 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 เสียงคำอย่างงี้ไม่ใช่นะ คือแบบ กูนึกมือมุกไม่ออกเท่าไหร่เหมือนกัน อ่า ล้อ ล้อ ล้อยังไงก็ต้อง อาร์ ที อาร์ อยู่แล้วป่าวะแก แต่ขอดูดีว่า ไอ้ล้อนิวอ่ะ ล้ออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ น่าจะเป็นล้อแบบล้อปิดละมั้ง อืม กูก็ว่างั้นแหละ อืม อย่าไปคาดหวังเยอะเลย แม่ง เอาเฮ้ยเชือกกดผิด คือล้อ คือล้อแต่มาใหม่ คือบอกว่ากู กูเข้ามาได้เลย แม่งไม่ใช่ล้อแบบ ล้อปกติอ่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวนะ อันนี้ดิ เออ จัดไป เอฟเฟกต์ดำเขียวดิ ไหนๆรถก็มาธีมนี้แล้วอ่ะเนาะ เออเอ้ยมันมีอะไรใหม่ปะวะ อันเนี้ย ไม่ดิมันดูมันก็ไม่รู้นี่หว่า เพราะว่า มันต้องต่อเมื่อที่ว่ามันจะมีแบบ มันจะมีไอคอนพวกนี้จะไม่ขึ้นเลย ใช่ใช่ใช่ มันจะรู้ เราจะรู้ต่อเมื่อเราต้องไปดูในซีซั่นใน Speed Pass อย่างเดียวเท่านั้น เออลืมไปเลยเรื่องนี้ ว่า เอ๊ะ มันมีอะไรใหม่บ้างวะ เออ ลืมไป โอ้ต้องไปดูออนไลน์เท่านั้นว่ะ อืม ผมไม่แน่ใจว่า Mustang นี่จะไปอยู่คลาสไหนดีเหมือนกัน แต่ Corner King เจอกัน ไป let's go ถึง เอ่อ อ๋อ กระตุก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 อ่ะอ่ะอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ย หายหายกระตุกยังวะ โอเค หายแล้ว เมื่อกี้ผมไปปิด BlueStacks มา ไม่ต้องแปลกใจ คือผมเปิด BlueStacks ทิ้งไว้เพราะว่า อ่า อะไรอะเล่นเล่น Top Drive อยู่แล้วทีนี้ด้วยความที่บอกว่ารถมันอัปเกรดอยู่ ไอยูนิคอร์นเออ อีเวนต์ยูนิคอร์นใช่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  ไม่เจอมาอันแรกแม่งให้กูใช้อะไรอะรถแม่งแบบ โคตรเย่อะ ให้ใช้รถ คาเทาเลยคือแบบ โอ้ยมึงก็จันลายเกิน ก็เลย เออ ก็ได้วะ โอเคผมว่านะ handling Mustang แปลกๆว่ะ เกมก็แปลกๆเหมือนกันดีบ้าเอ้ย มาก่อนอื่นนะ ผมขอปรับ handling ก่อน ไม่ต้อง drift แม่ง ให้ drift ในจังหวะที่มันควรจะ drift อะ มา ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม แต่คนคงแปลกใจว่าทำไม ปกไอ้นี่ใช้เป็นสีส้มนะ เพราะว่าง่ายๆเลย โลโก้ โลโก้ อี เอ F แม่งสีส้มใช่ไหมกูทำเป็นสีส้มแม่งเลย โลโก้ใน Steam ผมก็ทำเป็น Steam แม่งซะเลย เออ รอรอครบหนึ่งพัน sub อยู่ว่าว่าจะไอ้นี่ด้วย เปิดเปิดแฟนเพจ เออ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงไง ก็เลยแบบ เอ้ยเอาไว้ก่อนดีกว่า เอ่อ พี่เองหรือเปล่าว่า handling แปลกๆ หรือเกหรือจอกูแปลกๆกันแน่วะเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวนะ ขอเริ่มใหม่ฮะผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นที่จอย เพราะว่ามันเลี้ยวไม่ไปสงสัยต้องมาทำความสะอาดซะหน่อยแล้ว ให้ตายเถอะ ออกตัวว่าวด้วยรอบนี้
Man, you know Flacco about that chicken with a cash at.
แม่งเอ้ย
You gonna pay for that.
สตรีสตรีมไอ้บักเก่งกันเหลือเกิน
Paying attention. The last person who hit me hasn't left the hospital.
ทุกคนหมดกันหมดเลย โอเคปกติละ เราได้เทสรถที่แบบว่า ควรจะเป็น
It's a dollar sign in my name. You know what I'm all about. That money about to be mine, baby.
โอ้ขีดไม่มา แฮะ
You ain't gonna be ahead for long. What the hell? We got cops out here.
ตำรวจแม่ง ขวางทาง ไปรถ วายแม่งมาสองคันเลยเว้ยเอาบีนเรียบร้อย อ๋อ อันนี้พลาดเองนี่พลาดเองนี่พลาดเอง เอ้ยอาการนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ด้วย control รถไม่อยู่ เหมือนอ๋อโอ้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  โอ้เล่นกูแล้ว ผมว่านะคันนี้ กลิ่นไม่เหมาะแล้ว
Right behind you. I don't know what Rydell sees in you.
ชัดเจนเลยกลิ่นไม่เหมาะเท่าไหร่
Only for that respray.
ต้องไปไปทางเดฟ ต้องไปทางดิฟอย่างเดียวคิดว่า เออรถกลิ่นไม่เหมาะเท่าไหร่ โอ้โห เอาว่ะ เชียเอ้ยหนีตำรวจอีก อะไรวะเนี่ย
Stupid move.
เอากำแพง
Really knows how to drive.
ไป เอาเวนพลาด
On the verge of busting this punk.
ต้องวนใหม่วะต้องวนใหม่
Don't think we can keep this chase up, dispatch. No
โอเค
That perp just vanished somewhere in Saltwater Lake.
เอา เว้นแล้วจะ
Search every inch of this whole area. twenty-four forty lost.
เออหนีพ้นเว้ย ไปไปดีกว่า หนีตำรวจพ้นก็ก็เก้ ไป เราไปถึงจุดต้อยหมุน โอเคชัดเจนนะว่ารถคันนี้นี่กลิ่นไม่ค่อยเหมาะอะไร รถมันออกแนวแบบดิฟดิฟ ผมว่านะคันนี้ ไป A plus ผมว่า A plus น่าจะรอด มั้ง น่าจะตึงๆอยู่มั้ง A plus ไม่แน่ใจเคยเห็นคนใช้อยู่ อ่าใช่ฮะเราต้อง drop หรือเราต้องสแวักเครื่อง อ่ะลดลดไปเลย เหลือร้อยหกสิบ ซึ่ง ทำไมมันขึ้นเป็นสีเหลืองวะแสดงว่ารถต่ำกว่าเหรอ ผมว่าใช่วะ น่าจะอยู่ในเกรดที่ว่าต่ำเกินไปสำหรับรถ standard ของมันอะโอ้โห แต่ อี ซี ยู ก็พุ่งแล้วอะ แต่ผมขอเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ดีไหมเนี่ย ไม่ต้องก็ได้ อือหืออันนี้ก็ใส่ก็พุ่งกันเยอะจังวะ เออ ลอง downgrade พวกนี้ไหม ลดไม่ค่อยเยอะยางแทบไม่ลด ไม่ค่อยลดเหมือนกัน ไม่มีผลหาอะไรเลย ก็เอาเป็นว่า จบที่บูธแล้วกัน เออแล้วก็ได้เหรอวะ ไหนเราดูอย่างงี้ดิ อ่ะเอออย่างเงี้ย โอเค รถมาสี่ร้อยม้าแล้วเนาะ handling เราจะลดให้มันเป็น diff โอเค ตามฟอร์ประมาณนี้ มา ดูสิว่า Corner King อีกสักตั้ง ไม่ใช่ Corner King นี่หว่า มีแต่ Head to Head แล้วว่ะปะ Head to Head ก็ได้ปะ ให้กลายเป็นรถดิฟซะหน่อย อ้าวตำรวจอยู่โน่น ไก่ปู มา ไปไปข้างหน้า เออ ไป let's go โอ้โห เจอเจสามห้าศูนย์ว่ะ มาสิ เจสามห้าศูนย์ยังไงเหรอ
I hope you're gonna be a challenge.
ไก่ปู เออ แม่งมาดิฟขับง่ายขึ้นเยอะเลย เออ แม่งกลายเป็นรถดิฟที่ขับง่ายเลย ไฟเขียวด้วยเยโด ตามธีมเขาตามธีม
First only looks good on me.
เยโด เอาเรื่อง เว้ย โอ้ยอย่างนี้มันมีบอกแล้วเหรอว่าว่า ไอ้ที่ขึ้นมานี่คือเป็นคนที่แข่งด้วย โลโก้แบบธงหมากรุกอ่ะ เออแต่ก่อนไม่มีถ้าจำไม่ผิด ถึงมีจะมีแต่ในออนไลน์แบบ minimap ด้วย ว่าเออพวกนี้มาแข่งกันอยู่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
I've seen your driving. You'll lose it eventually.
เออแม่งคนละเรื่องอะไรกันไอ้ขับรอบเมื่อกี้ กริดคือแบบว่าแย่เลยแต่พอมาเป็นดิฟนี่คือแบบ ขับดีเฉยเลย โค้งหน้าอึช โอ้ยลงดินโอ ไป
Gotta think first.
โดด เออ ไอ้ปู เฟนิส เออ สวย อ่ะกลับบ้านดีกว่า อย่างที่บอกว่าโดยรวมคันนี้ มันมันควรเป็นรถ drift มากกว่ารถ grid เออถ้ามันมี challenge drift คันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในรถที่น่าสนใจ เออแม่งกลายเป็นรถ drift นี้ขับง่ายเลย ขับง่ายกว่า เออขับง่ายกว่าแบบ ไอ้นี่เลย แต่แน่นอนรถอย่างนี้นี่ไม่เหมาะกับ speed challenge อย่างแรง เพราะจะทำให้เราหมุนได้ จะสร้างความชิบหายในรูปแบบที่ไม่คาดคิด Else ไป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  รีบเข้ารีบเข้าบ้านดีกว่าก่อนที่พวกป่าแม่ง ทำปัญหา โอ้ย ลำบากเราเย็นเหลือเกิน ตาย อ่า จบแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์ไอ้นี่หน่อยแหละไอ้ปอร์เช่เนี่ยออนไลน์เดี๋ยวผมว่าต้องไปเคลียร์โอเคถ้าเอาไว้เพียงแค่นี้กันนะถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยเด้อ อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเจอกัน part หน้ากับปอร์เช่ Taycan ไว้เจอกันจ้า